ตำนานสี่สัตว์เทวะจตุรทิศ ตามความเชื่อของชาวจีนโบราณ มีความเชื่อเกี่ยวกับสัตว์เทพสี่ตน ได้แก่มังกรเขียว เสือขาว หงส์แดง และเต่าดำ โดยเริ่มแรกมาจากการแบ่งท้องฟ้าออกเป็นสี่ทิศ คือตะวันออก ตะวันตก เหนือ และใต้ และได้สังเกตการเรียงตัวของกลุ่มดาว เทียบกับลักษณะของสัตว์ในตำนานที่ตนเชื่อ โดยลักษณะทางทิศตะวันออก แทนกลุ่มดาวมังกรเขียว ทิศตะวันตก แทนกลุ่มดาวเสือขาว ทิศใต้ แทนกลุ่มดาวหงส์แดง และทิศเหนือแทนกลุ่มดาวเต่าดำ ซึ่งแต่ละทิศจะครอบครองดวงดาวเจ็ดดวง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ดวง ต่อมาสัตว์ทั้งสี่ทิศได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ จนได้เปรียบเปรยเป็นดั่งสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ และได้ปรากฏอยู่ตามศาสตร์ต่างๆมากมายของชาวจีน อาทิเช่นดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ หรือแม้แต่การทหาร ซึ่งมีบทหนึ่งในตำราพิชัยสงคราม ได้กล่าวถึงการกำหนดทิศทางการเดินทัพเอาไว้ว่า ซ้ายเป็นมังกรเขียว ขวาเป็นเสือขาว ทัพหน้าคือหงส์แดง และเต่าดำคุมหลัง บัญชาการจากเบื้องบน นำปฏิบัติสู่เบื้องล่าง ความเชื่อเรื่องราวของสัตว์เทพทั้งสี่ ไม่ได้มีเฉพาะอยู่ในประเทศจีนเท่านั้น แต่ในประเทศญี่ปุ่น และประเทศเกาหลีเอง ต่างก็มีความเชื่อในเรื่องดังกล่าวเช่นกัน ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการแลกเปลี่ยน และการถ่ายทอดทางวัฒนธรรม โดยสัตว์เทพทั้งสี่จะเรียกรวมกันว่าซือหลิงในภาษาจีน หรือเรียกว่าซิจินในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งสัตว์เทพแต่ละตัวนั้น เป็นตัวแทนของทิศ ธาตุ และฤดูกาลที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ มังกรเขียว บางก็เรียกว่ามังกรฟ้า ในภาษาจีนอ่านว่าชิงหลง ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าเชริว ภาษาเกาหลีอ่านว่าชองมยอง สัตว์เทพแห่งทิศตะวันออกเป็นตัวแทนของฤดูกาลใบไม้ผลิ มีสีประจำตัวคือสีเขียวหรือสีฟ้า อยู่ในธาตุไม้ ในบางความเชื่อก็บอกว่าอยู่ในทางธาตุลม เป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี ความอ่อนโยน ความสงบสุข และความมั่นคงของบ้านเมือง นอกจากนี้ยังใช้เป็นตัวแทนของจักรพรรดิ หงแดงในภาษาจีนอ่านว่าชูเวย ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าชูซาคุ ภาษาเกาหลีอ่านว่าชูจัง สัตว์เทพทางทิศใต้เป็นตัวแทนของฤดูร้อน สีประจำตัวคือสีแดง อยู่ในธาตุไฟ เป็นสัญลักษณ์ของความรอบรู้ ความสิริมงคล และความจงรักภักดี มักจะถูกจับคู่กับมังกรเขียว ในลักษณะของตัวแทนผู้ให้และผู้รับ ที่ทำให้เกิดความสมดุล นอกจากนี้ยังเป็นตัวแทนของจักรพรรดินี เสือขาว ภาษาจีนอ่านว่าไปหู ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าเบียวโกะ ภาษาเกาหลีอ่านว่าเพโค สัตว์เทพแห่งทิศตะวันตก ตัวแทนของฤดูใบไม้ร่วง อยู่ในธาตุทอง บางความเชื่อก็บอกว่าอยู่ในธาตุลม เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องและคุ้มครอง คอยขับไล่ปีศาจ เป็นราชาแห่งขุนเขา นอกจากนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการรบและการทหาร เต่าดำ ภาษาจีนอ่านว่าเชืออู ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าเกมบุ ภาษาเกาหลีอ่านว่าฮยอมมู เป็นสัตว์เทพทางทิศเหนือ ตัวแทนของฤดูหนาว อยู่ในธาตุน้ำ บางความเชื่อก็บอกว่าอยู่ในธาตุดิน เป็นสัตว์เทพที่มีสัตว์อื่นพ่วงมาด้วย นั่นก็คืองู ที่พันอยู่รอบตัวของมันนั่นเอง เต่าดำเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา อายุที่ยืนยาวและมีความสุข นอกจากนี้ บางความเชื่อก็เชื่อว่ามีสัตว์เทพตัวที่ห้า อยู่ณจุดศูนย์กลางของเทพทั้งสี่ทิศ นั่นคือมังกรทอง มังกรทองในภาษาจีนอ่านว่าฮวงหลง ภาษาญี่ปุ่นโอริว ภาษาเกาหลีฮวังมยง เป็นตัวแทนของธาตุดิน อยู่ประจำณจุดศูนย์กลางของทิศทั้งสี่ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับศูนย์กลางของสวรรค์และจักรวาลทั้งหมด ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ